หลายคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของนอนไม่หลับ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน ผิวแห้ง ท้องผูก สมองมึนงง อาการต่างๆเหล่านี้มักจะมาจากเรื่องของภาวะของฮอร์โมนไม่สมดุล ดังนั้นเนี่ยฮอร์โมนจึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกเรานะครับในการที่เราจะต้องมาหาสาเหตุอาการผิดปกติต่างๆที่มันเกิดขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยฮอร์โมนจะมีความผิดปกติ เนื่องจากเราใช้ชีวิตที่ผิดปกตินะครับ อย่างเช่น นอนไม่เป็นเวลา ทานไม่เป็นเวลา เครียดนะครับ ขาดการพักผ่อน แล้วก็พอเรามีอายุมากขึ้น ก็อาจจะมีภาวะเรียกว่าวัยทองได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ผู้ชายมีวัยทองด้วยเหรอ จริงๆแล้วมีนะครับ ซึ่งมีอาการแบบไม่ชัดเจนนะครับ หลายครั้งอาจจะมีอาการในเรื่องของมึนงงศีรษะนะครับ นอนไม่หลับหงุดหงิดง่าย อันนี้จะพบในผู้ชาย ส่วนในผู้หญิงแน่นอนครับ ผู้หญิงที่มีภาวะวัยทองเนี่ย หรือว่าเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ย ก็จะมีภาวะเรื่องของผิวแห้งนะครับ ร้อนวูบวาบ น้ำหนักตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีอารมณ์แปรปรวน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีอาการอย่านิ่งนอนใจนะครับ มาตรวจเช็คดูว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลหรือเปล่า